สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonstopgame ผมเอิร์ธนะครับก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะเป็นการคลิป การหมุนรูเล็ตนะครับผมแล้วก็เป็นการคลิป craft อุปกรณ์เซตมังกรด้วยนะครับ ยังไงก็เอาใจช่วยผมด้วยนะครับผม อันนี้ก็ไม่ค่อยได้หวังอะไรมากอยู่แล้วครับก็อย่างน้อยก็ให้ได้ทองดอลลาร์เยอะๆเนาะ แล้วก็ได้เป็นฮีโร่ด้วยก็จะดีขึ้นอีกนะครับผม อันนี้ผมก็หมุนไปแล้ว300อันเนาะอันนี้ก็มาหมุนเพิ่มอีกอันนี้ก็ stage 1ก็ผ่านไปแล้ว มา ต่อกันเลยดีกว่า อันนี้นะครับก็600เหรียญหมดไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้หมุน300อันผมยังไม่ได้ของอะไรดีๆเนาะ โอเค700เหรียญ800เหรียญนะครับ กิจกรรมเนี่ยเพื่อนๆได้ฮีโร่กันบ่อยไหมครับชอบจำได้ว่ากิจกรรมเนี่ยครั้งที่แล้วผมเพิ่งได้ฮีโร่ครั้งเดียวเนาะเพราะว่าหมุนมา น่าจะรอบที่4หรือรอบที่5แล้วนะสำหรับกิจกรรมนี้เนาะ นี่ก็หมุนกันต่อเรื่อยๆเลยครับ ครบ1,000เหรียญแล้วนะครับแล้วก็กิจกรรมนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ทราบเนี่ยสามารถใช้เหรียญม่วงได้นะครับ มันก็จะนับเป็น1เหรียญเหมือนกับเราหมุนเหรียญเงินเนี่ยแหละครับผม ก็เป็นรวมกันนะครับ อันนี้ก็หมุนไป700อันแล้วเดี๋ยวผมรับของรางวัลก่อนเนาะ กิจกรรมนี้ค่อนข้างดีเลยนะเพราะมันแจกทองค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้เนาะแล้วก็ มันก็มาพร้อมกับกิจกรรมที่ต้องใช้ทองพอดีเลยนั่นคือกิจกรรม คราฟเซตพิเศษนั่นเองนะครับผม เซต Dragon blood เนาะ ผมบอกในคลิปที่แล้วคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วเนาะเกี่ยวกับว่าเซต Dragon blood เป็น1ใน3เซตพิเศษเนาะ นี่ก็เพื่อนๆก็สามารถไปดูย้อนคลิปก่อนหน้าได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่ผมอัดเนี่ยเป็นเวลา 11:18 ของวันเสาร์ที่ 13 พฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นอีกไม่กี่นาทีเนี่ย S Tournament ของเราก็จะเปิดแล้วนะครับเป็นแมตช์สุดท้ายในซีซั่นนี้นะครับ เพื่อนๆก็ว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่า จบซีซั่นแล้วเนี่ยจะอยู่อันดับขึ้นลงยังไงนะครับก็มารอลุ้นกันพร้อมๆกันนะครับโดย คราวนี้ผมเปลี่ยนกิลด์แล้วนะผมไม่ได้อยู่ VIP ไทยแล้วนะครับกิลด์ VIP ไทยเนี่ยตอนนี้เป็นกิลด์สาขา เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เนื่องจากคนเล่นเนี่ยน้อยลงเนาะเราก็เลยทำการรวมกิลด์กันดีกว่านะเพราะว่ายิ่งนานไปก็จะยิ่งน้อยลงน้อยหล่อไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายนะครับผมโอเคนี่ผมก็หมุนไปครบเรียบร้อยแล้วไม่ได้ฮีโร่นะครับ มานี่ผมก็มีทองอยู่ทั้งหมด 12,900 ทองนะครับ 12,900 ทอง ก็สิ่งที่ผมต้องการเนี่ย ก็จะเป็น complete set ของ Dragon Blood นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมี Dragon Blood อยู่ ขอสักครู่นะครับ ขอไล่หาก่อนเนาะ Nirvana Set Dragon Blood มีแค่กางเกงกับปืน ผมต้องเอาดาบกับชุดเกราะไปทำ Dragon Blood เนาะ ก็มาลุ้นกันเลยนะครับ ดาบกับชุดเกราะนะครับ ก็จะได้ Dragon Blood เนี่ยหรือเปล่านะครับผม ชุดเกราะผมก็มี3ดาบมี2ผมค่อนข้างเรียกได้ว่าร่อยหรอมากนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกก็คือชุดเกราะเนาะ มันจะได้ Dragon Blood หรือเปล่านะครับ All Knowing นะครับ อันแรกก็ไม่ได้แล้วนะครับ ก็นับว่าลุ้นมากเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เตรียมทรัพยากรมาเลยเนาะ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากการปลดล็อก ปลดเพิ่มมูลค่านะครับ ของ เรียกว่าอะไรนะ เพิ่มมูลค่าของราคาแพ็กเกจผมก็ไม่ได้เติมไปเดือนหนึ่งนะครับ หยุดไปเนาะ มา อันสุดท้ายแล้วไม่ได้นะครับ อย่างที่คิดไว้เลยนะว่า3อันยังไม่น่าจะพอเนาะ มาต่อครับ 2อันสุดท้าย อย่างน้อยก็ อยากได้สักชิ้นหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะได้ไหมนะ เรียบร้อยไม่ได้สักอันเลย <laughs> โอ้เศร้าเสียใจมากนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดือนนี้หยุดไปเดือนนึงก่อนนะครับ แล้วก็เดือนหน้าๆค่อยมาสะสมกันอีกทีนะครับ เป็นเซต Dragon Blood นั่นเองนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ น่าจะจบลงเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ